หูฟัง Ear Monitor ที่เบสหนักฟังสนุกการันตีว่าย่านต่ำเบสลงได้ลึกถึง สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวเชียว กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับ bonzshop นะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวหูฟังราคาถูกแต่คุณภาพเกินราคาไปไกลเลยครับ และเป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้คือรุ่น KZ EDX เรียกได้ว่า KZ EDX เป็น Ear Monitor ที่ให้เสียงตอบโจทย์ผู้ฟังเสียงเบสโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้วย Driver Dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตร ไดอะแฟรมเป็นแบบ composite ที่จะช่วยให้ความไวของไดอะแฟรมตอบสนองเสียงได้ดีขึ้น ทาง KZ นะครับได้การันตีว่าย่านต่ำลงได้ลึกถึง สิบ เฮิรตซ์ทำให้หูฟังรุ่นนี้ครับเหมาะสำหรับการฟังเพลงเบสหนักๆ หรือดนตรีบรรเลงหนักๆ เลย คุณภาพเสียงระดับไฮไฟย่อมาจาก High Fidelity คือเสียงเนี่ยจะมีความสมจริงเป็นธรรมชาติเหมือนต้นฉบับเลยครับ บวกเข้ากับผ่านการจูนเสียงแบบ Two Division และใช้แม่เหล็กที่มีความหนาแน่นสูง เพื่อให้ได้รายละเอียดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดครับ body เป็นพลาสติกเรซินนำเข้าแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาข้างละ สี่จุดสอง กรัมเท่านั้นครับออกแบบตามสรีระศาสตร์ใบหูสวมใส่สบายช่วยลดเสียงรบกวนภายนอกได้ สวมใส่รูปแบบ Ear Monitor คือคล้องหลังหูดูเท่กระชับและไม่หลุดง่ายครับ faceplate ขึ้นรูปด้วยการเคลือบ ยู วี ผิวเงายิ่งเวลาเจอแดดหรือแสงส่องเนี่ยทำให้ดูดีและดูสวยขึ้นไปอีก สายหูฟังเป็นลักษณะทองแดง หนึ่งร้อย แกนถักสี่เส้นนะครับขั้วต่อ Two Pin ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรแจ็คชุบทอง สามจุดห้า มิลลิเมตรความยาวสายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรครับแนวเสียงหูฟังรุ่นนี้นะครับเบสออกลูกใหญ่นะครับแรงปะทะดีมากฟังสนุกหัวโน้ตชัดเบสลงได้ลึกเสียงกลางนะครับเป็นเสียงร้องที่โปร่งรู้สึกฟังสบายรายละเอียดอยู่ที่ปานกลางนะครับเสียงแหลมนะครับกระดิ่งชัดแต่ว่าแหลมเนี่ยยังไม่ลื่นหูมากอาจจะต้อง burn ไปสักระยะก่อนนะครับเวทีเสียงนะครับตำแหน่งไม่ได้ทับซ้อนกันแต่ว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับโดยรวมนะครับหูฟัง KZ EDX เน้นฟังเบสโดยเฉพาะเน้นมันสนุกลูกเดียวถึงแม้ว่ากลางกับแหลมจะดูเบาบางเป็นสักนิดแต่ใน rate ราคานี้ KZ EDX กินขาดเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดู unbox กันเลยครับ อุปกรณ์ในชุดของ KZ EDX ตามที่เห็นเลยนะครับ หูฟัง หนึ่ง คู่จุกสำรอง สอง คู่สายหูฟังพร้อมไมค์นะครับคู่มือการใช้งานนะครับผม ราคาชุดนี้นะครับเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ รับประกัน สาม เดือนนะครับผม หากต้องการสนับสนุนช่องนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปหรือทักเข้ามาทาง Facebook bonzshop หรือ ไลน์ แอด Official bonzshop ได้เลยครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะมารีวิวหูฟังหรือรีวิวอุปกรณ์รุ่นไหนเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลย หากไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ bonzshop ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ bonzshop ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ